อืม <coughs> โอ้ยเว้าถึง
โอ้
ซุมื้อนี่ก็ เป็นห่วง
มึงผู้ใด
เป็นเอาเป็นห่วงผู้เฒ่าผู้โถ
ผมนี่แหละมันเฒ่าแล้วเด้ผมเนี่ย
เอาก็แห่งว่าดอกซ้ำนี่ว่าท่านได้เฒ่าดอกเฒ่าก็นี่นะพูดถึงว่า
เออสิเฒ่าลงอีกอยู่
เป็นห่วงผู้เฒ่าผู้โถอ่า ผู้อ่าเป็นพ่อเป็นแม่ผู้อ่า
เออ
อายุห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบขึ้นไปพุ่นนะ
นั่นแหละรุ่นผมนี่ละ
เออเจ็ดสิบแปดสิบ
โอ้มันทันได้ฮอด
เออเป็นห่วงอย่างวัดดีคือเป็นห่วง เวลาไปเวลามาปวดแข้งปวดขา
โอ้แม่นผมก็เป็นแล้วเนี่ยห้าสิบเก้านึงก็เป็นแล้วดิ
อืมปวดหัวเข่า อ่า ห้าสิบเก้าโอ้ใกล้จะได้เงินเดือนจะโอ้แม่นออกไป
บ่บ่ได้ดอกฝรั่งเด้เขาบ่ให้เด้
ฝรั่งเขาบ่ให้นอ
เอ้ผมจะโกนหัวเข้าวัดซื่อๆดอก
เจ้โอ
เอ อนั่นแหละ บ่แม่นความของเจ้าเด้
เออ
เฒ่าไปหน้าเด้คนเด้ตะกี้ก็บ่มีปัญหาเนาะไปให้ไปหน้าไถให้ไถหน้าปลูกอ้อยปลูกอย่างเดียวนี่ก็โอ้ยเริ่มยากแล้ว
เออ ไว้ ยากอยู่แล้วเท่าไปเท่าไอ้แห้งเท่า แห้งเท่าไฟเด้บ่คือต้นไม้เด้เออ
นั่นบ่ โอ้
ต้นไม้แห้งแต่แต่อายุหลายแห้งแต่แต่มีแก่นเนี่ยแห้งแต่แข็งแต่แรง
เอ อ ตัว
เออ
โอ้
จังนี่จังแต่ต้นบักขามนี่แห้งแต่ใหญ่แห้งแต่เป็นแก่นแก่นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
เออ โอ้ แม่น
ผู้เฒ่าแห้งแต่อายุหลายแห้งแต่ โอ้ยบ่อึดตะโลกไพ่มาเบียดมาเบียน
เออก็แม่นความของเจ้าอยู่
เออแต่ว่าอันแรกที่เขามาปั๊บเนี่ยคือหนึ่งอย่างนี้ที่ โรคขาโรคแข้ง
อ๋อ
ปวดแข้งปวดขา ปวดเส้นปวดเอ็นปวดน้ำเส้นน้ำเส้นเลย
เออ
เออ นี่ อยากแนะนำอยู่
โอ
ผู้เฒ่าเฮา
้ พูดน่ะ โคดีสิบเอ็ด
ทั้ง ถั่งเช่า ข้อดีสิบเอ็ด
โอ้โคดีสิบเอ็ด เออ
ฝรั่งมันก็จะว่าข้อดีสิบเอ็ด
เออนั่นแหละ
แต่ว่ากันเอิ้นให้เฮาจำง่ายๆก็คือถั่งเช่าสิบเอ็ด
อืมถั่งเช่าสิบเอ็ดเนี่ย
ครับ แมน
โอ้ก็ดีเป็นยังไงเด้
ฮะ
เป็นยังไงเจ้ากินอันนี้
เราก็ที่แรกเขาก็ปวดหัวเข่าเนี่ยปวดขาปวดแข้งนี่แหละ
อ๋อ
หายไปเฮ็ดเวียกแล้วมาเช้าตื่นยากลุกลุกยากมันต่อไปได้คาดออกพุ่นในมุง
เออ เออนั่นแหละผมก็คือกันว่ะ
อืมบ่แต่แต่ก็ลองมาอันนี้ก็ ไม่ลองได้จัก กระปุกบ่ ไม่
อืม
ตื่นเนี่ยมันเช้ามาช่วงวะเอื้อนเลย
เอ้ยเป็นไง
กินสองแคปซูลก่อนนอน
เออกำลังจะถามอยู่ได้กินแบบใดนะ
พ่อ เออกินสองแคปซูลก่อนนอนพ่อ
มื้อละเที่ย
อ่ามือละเทียกับน้ำอุ่น
น้ำอุ่นเหรอ
แมนสองแคปซูลกับน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว
โอ้ น้ำเย็นได้บ่
น้ำเย็นบ่ได้
มันเป็นหยัง
ฮะ มันจีบ่เข้ากันจังไดบุ
โอ้
ผมก็แต่ว่าคนเขาเจ้าแนะนำมาเขาเจ้าก็ว่า กินกับน้ำอุ่นเด้อซั่น
โอ้ ก็ดีว่ะ สองแคปซูล
ยามมื้อเช้าเออยามมื้อเช้าเอ่อสองแคปซูลยามมื้อเช้าตื่นมา รู้สึกว่ามันสิแปลกๆเลย
อ๋อ
แต่สำหรับผู้ที่กินที่กินไม่ ผู้ที่กินไม่ก็มันสิมีอาการน้อยนึง
อ๋อ
มันคือคือเขาเจ้าเอิ้นมันไล่นะ
อ๋อ
เออแต่ว่าบ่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 แห้งดอกบ่บ่บ่ร้ายแรง
เห็นบ่
เออแม่น
ถ้าถ้ามีอาการแบบนั้นเฮ็ดแบบใด
ก็โทรไปถาม โทรไปถาม call center เพิ่น
อ๋อ
เพิ่นสิมีดอกหน้าจอเพิ่นสิมีตัวเบอร์โทรศัพท์
อ๋อ
แล่นไล่อยู่ดอก โทรไปสอบถามในเบิดบ่ว่าสิเป็นล้อของราคา เออสิสั่งซื้อก็เชิงจังไดจังไดเพิ่นมีส่ง
โอ้
เพิ่นมีส่ง
โอ้ก็ดีอยู่
ส่งเคอรี่ส่งหยังนี่ล่ะ
นี่แหละโอ้ ดีวะก็มันคิดอยู่เพราะว่ามัน
อืม
มันบ่ค่อยไหวแล้วนะมันเริ่มเฒ่าอีหลีแล้วก็ยอมรับดิยอมรับอีหลีเด้อ
ครับ ยอมรับเนาะเอ้าผู้ใดก็ผู้ใดก็สิยอมรับเบิดล่ะ
แม่น
เออมัน บ่ว่าตั้งแต่ใครแน่ตั้งแต่เป็นหนุ่มเป็นสาว
เออนั่นแหละสมัยนั้นเลยโอ้ย
เออคันเป็นหนุ่มเป็นสาวนั่นบ่เป็นหยังจักเที่ย
เออแม่น
แม่นไอ้จักรยานล้มมอเตอร์ไซค์ล้มก็บ่เป็นหยัง
มาไปเลย
เนี่ย ทางขยะขยะก็ไปโว้ยไปหาเต้นหมอลำพุ่นแล้ว
เพิ่นแหละ เออเลย
เออผู้หญิงผู้แสผู้สาวผู้นั้นแต่ว่าเบิ่งยากเลยเด้
อืม
เบิ่งยากยากผู้สาวซุมื้อนี่
แม่นบ่
เออ แต่ว่าต้องแต่ว่ามีมันมีหม่องสังเกตอยู่
นี่โอ้เป็นแบบใดวะ
เอาผู้สาว คันมีผัวบ่มีผัวนั่นเบิ่งง่ายๆ
เฮ้ยเบิ่งแบบใดวะ
กินเบิ่งเขากินไอติม
อืม
เอาเจอไอติมนะเทียบว่าฝรั่ง ไอติมมันคือบ่ขายน้ำร้านค้าเป็นเป็นหลอดไหม
อืม เออ เออเออเออรู้จักอยู่
เป็นแท่งนั่นไหม เออคันผู้สาวซุ่มมีผัว ได้มาปั๊บเลยฉีกควักผมปั๊บเลยเด้
<laughs> เออเว้ย
เออ บาดนี้คันซุ่มบ่ทันมีผัว เลีย เลีย
โอ้
เออบาดนี้เพื่อ
เฮ้
จน
ยไฟน้ำแข็ง
ย่อยน้ำแข็งหมดเลย
โอ้ยพูดเลย
จำเด็กน้อยละย่อยน้ำแข็ง
ว้าย พูดเลย
เออแต่ว่าซุ่มมันมีผัวแล้วขับขับหลุด
ไอ้อมบึกเลยอ่าเถอะไอติมเนาะไอติมเนาะ
เบิ่งไง ไอติมไอติมพูดถึงว่าไอติมอมไอติมเจ้าก็ได้
เอ อ เออ เข้าใจแล้ว
กับ กับอดีตแล้วสังเกตบางหนึ่งเด้อ
อันไหน
ซุ่มบ่ท่านมีผัวกับบ่มีผัว สังเกต ย่ำเหี่ยวนะ
โอ้ย เป็นแบบไหนวะ
ไปอยู่นำหมอลำ ก็สิวานสิเว้าสู่ฟัง
อ๋อ
หมอลำเขาเจ้าไปเบิ่งหมอลำซุ่มผู้สาวซุ่มผู้เฒ่าผู้สาวไปเบิ่งหมอลำบ่ล่ะ
เออแม่นอยู่
พอละหาสมควรแน่เพิ่นก็สิปวดเหี่ยวมันบ่ล่ะ
อืมอืมแม่น
เพิ่นสิออกไปเหี่ยวเด้ ออกไปเหี่ยวเป็นดินทรายไปหยังไปเบิ่งง่ายๆ
<laughs> ไปยังไปยัง เออ
คันเป็นดินทรายเป็นดินทรายไปไปเบิ่งบ่ได้ไปจอบเบิ่งดอก
เว้ย
ไปเบิ่งห้อยไปเบิ่งห้อย
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เบิ่งห้อยก็ไปเป็นหมอลำก็ยามมื้อเช้าย่างเลาะ ย่างเลาะยามมื้อเช้าบ่ล่ะ
อืม
ไปเห็นหม่องห้อยเพิ่นเหี่ยว
อืม
คันผู้สาวนี่ เบิ่งเบิ่งง่ายๆเออคันผู้สาวเหี่ยวคันผู้สาวเหี่ยวบ่บ่ทันได้ผัวนั่น
เออ
เหี่ยวนั่นเป็นหูจ้องป้องเลยเด้
โอ้
ขี้ดินไส้
แย่แหละ
ขี้ดินไส้
ซุ่มที่มีผัวแล้วเป็นยังไง
ซุ่มที่มีผัวแล้วนี่ ย่ามเหี่ยวนั่นปานหดผัก
กระจายเลยบอก
กระจาย
เฮ้ยเจ้าก็ได้นะ